ข้อความจากคนที่คุณรัก The Magician Ten of Cups The Hierophant Five of Pentacles Seven of Wands เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถ ไม่มีอะไรที่คุณจัดการไม่ได้ เวลานี้อยากให้คุณมีความสุขอยู่กับตนเอง อยากให้มีความสุขกับคนรอบข้าง และสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ อยากให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ความเหงาแล้วหรอ เขารู้ว่าคุณจัดการมันได้ และเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะเขารู้ว่า ตัวคุณเอง จัดการทุกอย่างได้เสมอ และไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้